คุณสิริวัลนะครับบอกว่าพี่อู๊ดครับเมื่อไรจะทำเมนูเด็ดสักทีครับ เมนูเด็ดเมนูเด็ดใช่ไหมได้เลยร้านอาหารของพี่อู๊ดปรับปรุงใหม่แล้วครับ มีที่นั่งชมวิวด้วยนะครับ นั่งกินลมชมวิวด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมร้านอาหารปรับปรุงใหม่ดูซะก่อนเจ๋งไหมเจ๋งไหมโอ้โห ตรงกลางนะครับมีบ่อปลาด้วย บ่อปลาเอาไว้ให้ลูกค้าได้ชิมนะครับ <laughs> ดูสิครับว่ามีปลาอะไรบ้างแน่ไหมนี่นี่นี่โอ้ยปลากินเนื้อทั้งนั้นเลยเห็นไหมโอ้โห สุดยอดไหมสุดยอดไหมตรงนี้ก็อะไรครับปลากระเบนเห็นไหมเห็นไหมปลากระเบนนะครับ อันนี้โหฉลามครับโหฉลามเสือนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นปลาที่มันดุๆจำชื่อไม่ได้อะ โอเคเนาะ เอาละ <laughs> เมนูปลาของเราเห็นไหมเห็นไหมนี่โต๊ะอาหารครับ มาดูก่อนเลยนะลองให้อาหารปลาฉลามก่อน ให้อาหารมันกินก่อนเห็นไหมเห็นไหมฉลามเสือนะครับเนี่ย อันนี้มีเฉพาะ เวอร์ชั่น 2.1 เท่านั้น ฉลามเสือนะครับตอนนี้พี่อู๊ดได้เล่นเวอร์ชั่น 2.1 แล้วนะครับ เอาละ ปะต่อไปเราก็ ออกไปข้างนอกก่อน ออกไปเพื่ออะไร เราจะลองเดินเข้าไปนะครับ โดยทำการ ปรับโหมดเป็นโหมดแบบมีชีวิตนะครับ บางคนอาจจะยังปรับไม่เป็นเนาะก็ตามนี้เลย เราจะไปปรับโหมดแบบมีชีวิตนะครับ เลือกจาก Creative เป็น Challenge นะ แบบนี้ <laughs> แต่มันเสี่ยงนะครับว่ามีโอกาสตายได้โหมดแบบมีชีวิตเนี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเลเวล1โอ้โห โอเคมันมีเลเวลด้วยนะครับถ้าเราฆ่าสัตว์ได้มันก็จะได้เลเวลมา สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นโหมดมีชีวิตแล้วนะครับ มีหัวใจแล้วเห็นไหมครับ โอเค ฮ่า ว้าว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  เห็นไหมครับเห็นไหมครับสุดยอดไหม โหมดมีชีวิต นี่ร้านอาหารของพี่อู๊ดเป็นยังไงบ้าง ท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับ มาเรามาดูปลาฉลามเสือกัน เดี๋ยววันนี้เราจะได้กินแล้วล่ะปลาฉลามเสือ ให้มันกินเหยื่อก่อนสิ ไป เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ว้าวเราไปดูตู้ซิมีอะไรบ้างครับ ในตู้นี้ มีอุปกรณ์ล่าเหยื่อเต็มเลยครับ <laughs> ทั้งธนูทั้งดาบทั้งหอกเพียบเลยนะครับมีฟืนให้เราด้วยเอาไว้ย่างปลาครับวันนี้เราจะมากินปลาเผากัน โอเคนะครับเดี๋ยวขอ ล่าเหยื่อก่อนครับเอาปลากระเบนก่อนครับวันนี้เอาเนื้อปลากระเบน โดยใช้หอกแล้วกันเนาะ โอเคดำน้ำลงไปเลยครับเพราะปลากระเบนมันไม่สู้เรา แฮ่ไหมเราจะล่าเหยื่อแบบนี้เลยเห็นไหมครับ <laughs> ดำน้ำลงไปแทงเลยนะครับ โอเคผจญภัยนะครับสำหรับคนที่มาร้านอาหารนี้ สามารถที่จะ กินปลาสดๆนะครับ ล่าเห็นเห็นเลยนะครับโอ้ อยากได้ตัวไหนลงไปฆ่าได้เลย <laughs> โอ้โหตายยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเป็นไงบ้างโอ้โหเฮ้ย เราสิจะตายโอเคเห็นไหมครับล่าปลาแล้วได้เลเวลด้วย เดี๋ยวรอเนื้อมันก่อนรอเนื้อมันก่อนนะครับ นี่เนื้อมาแล้วโอเค โอเคนะครับ อ่ะ ไปไหนไปไหนไปไหน เดี๋ยวขอ ไป เผาปลากินก่อน <laughs> ไหนไหนนี่ไง ถ่านครับ นี่มีเตาพร้อมมีเตาแล้ว โอเคใส่ถ่าน ฮึบ เอาปลาไปครับ เฮ้ยเอาเฮ้ยปลาหาย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ย <laughs> เฮ้ยปลาหายได้ไงอะ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ดูซิดูซิ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไร เอาปลาอย่างอื่นดีกว่าเอาปลาเนื้อดีกว่าครับอันนี้ปลาเนื้อนะครับ เนาะอุ้ยจะมืดแล้ววะ อุ้ย วู้นี่ โอ้โหนี่โอ้ยปลาอะไรนะ <laughs> ว้าว นี่ไงอุ้ยก่อนมืดต้องกินปลานี้ให้ได้ก่อน โหเฮ้ยเฮ้ยจะหนีไปไหนแล้วอุ้ยมืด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 เอ้ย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 โอ้โหได้เลเวลด้วยโอเค โอ้โห เอาละเดี๋ยวเราจะมาย่างปลากินกันนะครับ อันแรกพลาดอะไรก็ไม่รู้เนาะ หรือว่ากระเบนมันไม่มีเนื้ออ่ะ เราได้เนื้อปลาสดๆมาแล้วครับ โอ้โหต่อไปเราจะไปย่างนะครับ โอ้โหเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว นี่โหไฟลุกโชนเลยนะ <laughs> ปลาเผาของเราครับสูตรเด็ดนะ นี่ อ้าว ไปตรงโต๊ะอาหารดีกว่าเราจะกินใต้แสงจันทร์พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับวันนี้ บรรยากาศสวยงามมากเลยเห็นไหมครับโอ้โห กินปลาใต้แสงจันทร์โอ้โหวันนี้น่าจะเป็นพระจันทร์เต็มดวงหน่อยเนาะ จะได้สว่างหน่อย โอเคนะฮะ อ่ะ โอ้ ขอกินปลาหน่อยได้ไหม กินหน่อยกินหน่อยนะ ปลาปลาปลา กินหน่อยกินหน่อย อึ๊บอร่อยอ่ะโอ้ยอร่อยมากเลย <laughs> เนื้อปลาอร่อยจริงๆสุดยอดสุดยอดเอาละ ต่อไปเราจะมากินไอ้ปลานี้ดีกว่าที่มันดุๆอ่ะนะ ลงไปไม่ได้นะครับ <laughs> ลงไปเดี๋ยวตาย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยว มันมืดอะเดี๋ยวพี่อู๊ดขอไปนอนหลับก่อน บนโต๊ะอาหารนี่แหละครับ หลับก่อนเนาะ มันจะได้สว่าง โอเค เอาละตื่นเลยอ้าวเฮ้ย <laughs> ไม่ยอมสว่างเกิดอะไรขึ้นอะหรือว่าเรากดตื่นก่อน จริงๆก็รอให้มันสว่างก่อนเนาะ เราไปกดให้มันตื่นเอาคราวนี้ไม่ยอมหลับเลยคราวนี้ไม่หลับเลย <laughs> ต้องอยู่กับความมืดใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห ต้องอยู่กับความมืดเอาละเอาหน้าไม้นี่แหละครับ จะขอกินปลาตัวนี้แล้วกัน ปลาที่มันดุๆชื่อปลาอะไรอะ ใช้หน้าไม้เล็งแล้วกันครับ ฟึบ โดนป่ะโดนป่ะ ไม่โดนไม่โดน เอาใหม่ ฟึบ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 เอาตัวไหนดิ เฮ้ยอย่าตกไปนะ นี่โอ้โหทีเดียวตายครับได้เลเวลด้วย อ่ะ อุ้ยเนื้อจงลอยมานะเรียบร้อย ไปแล้วครับ เราจะไปย่างกินกัน เนื้อปลาที่มันดุๆเนี่ยจำชื่อไม่ได้ <laughs> อ่ะ เอาทานก่อนเอาทานก่อน เสร็จจากปลาตัวนี้ต่อไปจะเป็นการล่าปลาฉลามเสือนะครับ อิ่มแน่คืนนี้นะครับ โอ้โห สุกยังสุกยัง เรียบร้อยเห็นไหมเห็นไหม ขอกินหน่อยนะครับ อ้ำโอ้โหอร่อยอร่อยอ่ะกรอบเนื้อกรอบ โอ้โห โอเคนะ ต่อไป ขอล่าปลาฉลามเสือหน่อย อย่าตกไปนะครับ <laughs> โอเคเนาะ ฮึบ อุ้ยเอ้ยเอ้ย มันดุมากเลยนะครับ ระวังมันกระโจนขึ้นมานะครับ เล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อนอุ้ยอุ้ย <laughs> อะไรเนี่ย ตายง่ายเหลือเกินครับ วันนี้กะจะมากินปลาฉลามครับแต่ปรากฏว่า เป็นเหยื่อฉลามแทนเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับปรากฏว่าตายแล้วครับก็คงจะจบเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับเป็นเหยื่อฉลามกันครับสวัสดีครับ